ตอนนี้ลูก 6 เดือนเป็นหวัดไม่มีไข้แต่มีน้ำมูกไอบ้างเวลาน้องหายใจคลืดคลาดหายใจทางปากใช้ตัวไหนดีคะให้น้องหายใจโล่งนะคะควรที่จะมีน้ำเกลือติดบ้านไว้ คุณแม่ควรที่จะใช้เพียงแค่น้ำเกลือนะคะเนาะพ่นจมูกน้องนะคะ สามารถช่วยทุเลาอาการหวัดน้ำมูกคลืดคลาดได้ เพราะว่าน้ำเกลือเองนะคะจะช่วยทำให้น้ำมูกที่มันเหนียวหรือว่ามันแข็งนะคะมีการที่นุ่มลงและขับออกได้ง่ายมากขึ้น บางคนแค่พ่นน้ำเกลือนะคะเนาะเข้าไปที่รูจมูกลูกน้องก็หายใจได้โล่งกินนมได้นอนหลับได้แล้ว แล้วก็น้ำเกลือเองไม่ใช่ยาสามารถพ่นได้ตลอดนะคะคุณแม่สามารถที่จะเลือกใช้เป็นน้ำเกลือพ่นจมูกนะคะสำหรับเด็กขวดฟ้าขาวไทนี่โนสเช่นเดียวกันนะคะใช้งานง่าย ล้างมือห่อตัวน้องนะคะ ดิ้นไปมาป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะ จะนอนหงายหรือว่าจะชันศีรษะสูง หรือว่าจะนอนตะแคงก็ได้ สอดน้ำเกลือเข้าไปที่รูจมูกแล้วก็กดพ่นแค่นั้นเองเลยนะคะพ่นได้บ่อยครั้งไม่เจ็บไม่แสบไม่สำลัก ดังนั้นน้ำเกลือก็เป็นอีกหนึ่ง item มีติดบ้านไว้ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณแม่ขานะคะเนาะก็เลือกใช้เป็นน้ำเกลือให้กับลูกได้นะ